สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้แดดออกนะคะ อากาศร้อนค่ะ เพิ่งไปเก็บผักบุ้งให้เต่ามาเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เช้านี้แดดจ้านะคะ ร้อนแต่เช้าเลยค่ะ ก็เลยจะพามาดูบรรยากาศนะคะ ยามเช้าตามท้องไร่ท้องนานะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะเงียบสงบนะคะ ค่ะวันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่วยติดตามช่องเล็กๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำช่องนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆที่น่าสนใจเราก็จะนำมาเสนอนะคะ นี่บรรยากาศริมบ่อปลาค่ะ บรรยากาศดีนะคะ แต่วันนี้มีแดดค่ะ แดดร้อนมาก อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ ที่เขาปลูกไว้ริมสระ ตอนนี้มันก็เริ่มแก่แล้วค่ะ ใบมันก็จะไม่เขียวนะคะ มันจะออกใบขาวๆนะคะ แต่ก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะคะ ยังออกลูกออก ให้เจ้าของเขาได้เก็บอยู่นะคะ อันนี้เป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่เขาปลูกไว้ริมบ่อปลานะคะ แต่มันก็จะเริ่มต้นมันจะเริ่มแก่มากแล้วค่ะ คงจะเก็บได้อีกไม่กี่รอบก็คงจะต้องตัดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เช้านี้ณทุ่งนานะคะ และริมบ่อปลาค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นกกากำลังจะบินออกหากินนะคะ ทางนู้นที่เห็นเป็นหลังคาขาวๆเป็นโรงงานผลิตน้ำปลาร้านะคะ ที่เจ้าที่ชื่อดังนะคะในตำบลนะคะ เพราะแถวนี้มันจะเป็นเขื่อนนะคะ เขื่อนก็จะมีปลาเยอะค่ะนะคะเขาก็จะชาวบ้านเขาก็จะจับปลานะคะ มาทำปลาร้านะคะ ผลิตปลาร้ากันนะคะ เป็นปลาร้าขวดค่ะ ส่งขายนะคะ ชีวิตในชนบทก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบง่ายนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้มีลมมาแล้วค่ะ มีความรู้สึกว่าเย็นขึ้นสักหน่อยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ แล้วริมนู้นที่เห็นเขียวๆนะคะ ก็จะเป็นต้นอ้อยนะคะ เขาจะปลูกมีปลูกอ้อยด้วยนะคะ มีปลูกอ้อยปลูก ต้นยูคา แต่ตอนนี้ต้นยูคาก็เขาก็ตัดไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ต้นอ้อยค่ะ ที่เขียวๆเห็นทางนู้นนะคะ เขียวอ่อนๆ จะเป็นต้นอ้อยนะคะ แต่ยังน่าจะยังตัดไม่ได้นะคะ คงจะเป็นปลายเดือนนะคะเขาถึงจะเริ่มตัดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อตกปลาค่ะ ไอ้บ่อเลี้ยงปลาค่ะ ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะคะ ชาวบ้านเขาจะชอบเลี้ยงปลานิลแถวนี้ เลี้ยงปลานิลเลี้ยงกุ้งนะคะ จะมีกุ้งก้ามกราม มีปลานิล มีปลาตะเพียนที่เขาเลี้ยงกันนะคะ แล้วก็มีปลาดุก นะคะ ที่ชาวบ้านทางนี้เขานิยมเลี้ยงกันนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาไปดูบ่อกุ้งนะคะ ที่เขาเลี้ยงกุ้งกันเวลาเขาจับกุ้ง นะคะ วันนี้ก็ชมบรรยากาศยามเช้าตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปก่อนนะคะ เช้านี้ก็ยังเงียบสงบค่ะ ยังไม่มี การ ทำการเกษตรนะคะวัวก็ยังไม่มาค่ะ เดี๋ยวจะมีชาวบ้านสายหน่อยจะมีชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวนะคะ อีกหมู่บ้านหนึ่ง ห่างจากนี้ประมาณ3 กิโล เขาก็จะต้อนฝูงวัวนะคะ มากินหญ้าอยู่แถวๆนี้ค่ะ นะคะ แถวนี้ปีนี้ไม่ได้ปลูกข้าวนาปังนะคะ ชาวบ้านที่เลี้ยงวัวก็สามารถที่จะนำวัวนะคะ มาเลี้ยงในบริเวณนี้ได้นะคะ เจ้าของนาเขาก็ไม่หวงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ปลูกข้าวก็เป็นโชคดีของคนที่เลี้ยงวัวไปนะคะ ได้มีโอกาสได้เอาวัวมาเลี้ยง คิดดูนะคะความลำบากของคนเลี้ยงวัวนะคะ3 กิโลนะคะ จะต้อนฝูงวัวจากที่บ้านเขามาที่นี่นะคะ เดี๋ยวสายๆจะพาลงไปดูฝูงวัวนะคะ ที่มากินหญ้าอยู่บริเวณนี้ นะคะ คงประมาณสัก10 โมง 10 โมงกว่าค่ะ เขาก็จะมาถึงกันนะคะ ชาวบ้านเขาก็ อีกหมู่บ้านหนึ่งเขาก็จะต้อนวัวมานะคะ มาถึงตอนนี้กำลังจะมาค่ะ แต่คงยังไม่ถึงค่ะ อยู่แถวนี้ก็จะติดถนนหน่อยนะคะ ก็จะมีเสียงรถบรรทุกวิ่งไปวิ่งมา แต่ก็ยังมีความเงียบสงบนะคะ เย็นสบาย ตามประสา ชาวไร่ชาวนาท้องไร่ท้องนานะคะ ตอนนี้เงียบจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ เดี๋ยวนะคะชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ไมมินหรือเปล่าคะถ้าอ่านผิดก็ ขออภัยด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในไลฟ์สดเช้านี้ค่ะ เป็นยังไงคะบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าดีไหมคะ บรรยากาศที่นี่ดีค่ะแต่ว่าวันนี้มีแดดนะคะแดดจะร้อนสักหน่อยค่ะเมื่อกี้เพิ่งลงไปเก็บผักบุ้งมาไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยว ตอนเย็นนะคะจะลงไปเก็บอีกรอบนึงเก็บผักบุ้งมาให้เต่าค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ วิถี คนชนบทนะคะอยู่แบบเรียบง่ายค่ะอันนี้คือต้นมะละกอนะคะที่ปลูกไว้ริมสระ ริมบ่อปลาเห็นไหมคะ นะคะชาวบ้านส่วนมากก็จะปลูกผักปลูกอะไรกินกันนะคะ ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะคะเมื่อเช้าก็ไปเก็บ มะนาวนะคะอยู่ที่ต้นที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่เขาปลูกไว้ริมสระ แต่ต้นถั่วแถวนี้ เริ่มแก่แล้วค่ะ คงจะเก็บได้อีกไม่กี่รอบก็คงจะต้องตัดทิ้งนะคะเพราะใบเขาเริ่มจะ ขาวอีกหน่อยก็ใบเขาก็จะเหลืองนะคะ ก็คงจะวายหรือตายไปอะค่ะก็คงจะต้อง ปลูกขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นถั่วที่เขาปลูกไว้เป็นแถวยาวเลยนะคะ อยู่ริมบ่อ ตกปลาค่ะอยู่ริมบ่อเลี้ยงปลาของ ที่อีกแปลงนึงที่อยู่ข้างๆบ้านนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะอันนี้เป็นโรงงานผลิตน้ำปลาร้านะคะ ที่อยู่แถวๆบ้านแต่ดูอย่างนี้เหมือนใกล้แต่ก็ห่างกันประมาณเกือบกิโลเหมือนกันนะคะ เพราะแถวนี้เป็นเขื่อนค่ะ นะคะแถวนี้เป็นเขื่อนลำปาวเรียกว่าเขื่อนลำปาวค่ะชาวบ้านแถวนี้ก็จะทำอาชีพประมงเป็นหลักด้วยนะคะจับปลา นะคะจับปลาจับกุ้งแม่น้ำ เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะคะอาชีพทำนา นะคะก็มีปลูกอ้อยบ้างนะคะ นี่เป็นโรงงานผลิตน้ำปลาร้านะคะที่ใหญ่ที่สุดในตำบลเรานะคะ ส่วนมากก็จะมีพวกน้ำปลาร้าชื่อดังๆเขาก็มาเอาที่นี่นะคะ เห็นรถเขาวิ่งผ่านเข้าไปในโรงงาน นะคะเขาก็จะมาเอา ปลาร้าที่นี่ไปบรรจุขวดขายนะคะ เป็นยี่ห้อของใครของเขานะคะ ของเขาเองนะคะ มีหลายยี่ห้อนะคะ ดังๆ ที่มารับน้ำปลาร้าที่นี่ไปบรรจุขวดขายนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศดีค่ะตอนเช้า ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกกำลังใจ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ทั้งทำอาหาร นะคะ ทั้ง ทำเกษตรนะคะ ทั้งขายของนะคะ อ๋อเดี๋ยวลืมเดี๋ยวจะแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราขายตอนนี้ก็จะมีปลาส้มนะคะ เป็นปลาส้มแบบถอดก้างไร้ก้างไม่มีก้างนะคะ เราก็จะขายอยู่ แพ็คละ100 บาทนะคะ แพ็คหนึ่งมี6ห่อนะคะ ถ้าเราใส่ตู้เย็นไว้เก็บได้เป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมี ปลาแห้งนะคะ เป็นปลาดาวปลาแผ่นนะคะ ปลาตากแห้งปลาดาวปลาแผ่น แพ็คหนึ่งก็100 บาทนะคะ แพ็คหนึ่งเราจะมี7แผ่นนะคะ ถ้า FC ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะในแชทก็ได้ค่ะ ปลาส้มของเราเป็น ฝีมือของชาวบ้านนะคะ ที่เขาไปจับปลาขึ้นมาทำเองนะคะ รับรองรสชาติอร่อยค่ะ ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ มีแต่เนื้อปลาล้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะให้ชมนะคะ นี่ ตอนนี้เจ้าของ นี่เขากำลังเก็บถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ เขาจะเก็บช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าเขาก็จะมาเก็บถั่วฝักยาวเห็นไหมคะ เจ้าของสวนนะคะเขาก็จะมาเก็บ ช่วงนี้อาจจะเหลือน้อยนะคะ เพราะว่าต้นถั่วมันแก่แล้วค่ะ ไม่เยอะเหมือนตอนที่ปลูกตอนแรกนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของสวน ถั่วฝักยาวกำลังจะเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ช่วงเช้าเขาจะมาเก็บค่ะ นี่เป็นขั้นตอนการเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ที่ปลูกไว้ริมบ่อปลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาชมนะคะ ไลฟ์นี้อาจจะ ยังไม่มีอะไรมาให้ชมมากมายนะคะ แต่ก็อยากให้ชมบรรยากาศดีๆนะคะ ยามเช้าค่ะ และขอบคุณนะคะ FC ที่เข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยว ช่วงเย็นนะคะ จะลงไปเก็บผักบุ้งให้เต่า เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะคะ จะถ่ายให้ดู วิธีการเก็บผักบุ้งในบ่อนะคะ อันนี้เป็นการเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้ริมบ่อตกปลาบ่อเลี้ยงปลานะคะ จะเก็บทุกเช้านะคะ แต่ช่วงนี้ถั่วฝักยาวเขาเริ่มจะแก่แล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อย มีลูกเท่าไหร่มีฝักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ต้นถั่วฝักยาวเริ่มแก่แล้วก็อาจจะออกลูกน้อยลงนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เยอะผลผลิตเยอะเท่าไหร่ นะคะ ก็จะเก็บวันละ1ครั้งนะคะ เป็นช่วงเช้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับไลฟ์นี้ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ